คลิปที่สี่นะคะ เราก็เอาผ้าเช็ดตัวเช็ดน้องให้แห้งค่ะ เช็ดให้แห้งเลยนะคะ แล้วก็ใส่แพมเพิร์สค่ะ ใส่แพมเพิร์สนะคะ ใส่ใส่แพมเพิร์ส ใส่แพมเพิร์สให้น้องนะคะ แล้วก็ ลุกมานะคะ เช็ดให้แห้ง <laughs> เช็ดให้แห้งนะคะ นี่ค่ะ เช็ดให้แห้งเลยนะคะ เช็ดให้แห้งค่ะ เช็ดให้แห้งนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวจะเป็นผด เดี๋ยวเราก็ใส่แพมเพิร์สให้หนูน้อยนะคะ แพมเพิร์สอันนี้คือด้านหลังนะคะ ส่วนนี้ด้านหน้า เราก็จะทำการใส่นะคะ น้องหันข้างค่ะ <laughs> เดี๋ยวคงต้องมีคลิปห้าค่ะ ตอนแรกคิดว่าสี่คลิป เดี๋ยวเดี๋ยวไปคลิปที่ห้านะคะ